ตำรวจสน.บางนาเร่งล่าตัวมาดำเนินคดีคนร้ายปา ก้อนปูนบนสะพานลอยเส้นบางนาตราดตกใส่กระจกรถเก๋งแตกยับจากกรณีที่มีวัตถุคล้ายก้อนคอนกรีตตกจากสะพานลอยบริเวณถนนบางนาตราดจนทำให้กระจกหน้ารถของผู้ใช้ทางได้รับความเสียหาย ซึ่งต่อมาทางการทางพิเศษแห่งประเทศไทย กทพ.ได้นำทีมวิศวกรลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณดังกล่าวพบว่าโครงสร้างทางพิเศษบูรพาวิถีของกทพ.มิได้มีความเสียหายหรือร่องรอยกระเทาะของคอนกรีตแต่อย่างใดพร้อมประสานกับแขวงทางหลวงสมุทรปราการ และเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่เพื่อตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าเหตุการณ์ดังกล่าว เกิดจากการมีผู้โยนก้อนปูนลงมาจากสะพานลอยจนทำให้รถของผู้ใช้ทางที่สัญจรผ่านมาพอดีได้รับความเสียหายมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพไว้ได้อย่างชัดเจนและจะประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อติดตามผู้กระทำการดังกล่าว มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ความคืบหน้าล่าสุดวันที่สองพฤษภาคมหกสิบแปดคุณอรศินีสุวรรณโพสีอายุยี่สิบปีผู้เสียหายเจ้าของรถได้เดินทางมาที่สน.บางนาพร้อมเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุขับรถไปที่ห้างสรรพสินค้า เพื่อเอารถไปล้างก่อนที่จะยูเทิร์นรถกลับมาซึ่งพอมาถึงตรงจุดเกิดเหตุก็มีของตกลงมาใส่รถจึงพยายามขับรถเข้าข้างทางด้านซ้ายและหันไปดูข้างหลังก็เห็นว่าเป็นก้อนหิน โดยหินดังกล่าวทำให้บริเวณกระจกหน้าของรถ และบริเวณส่วนด้านหน้าเสียหายส่วนตนเอง ก็ได้รับบาดเจ็บถลอกจากเศษแก้วถลอกนิดหน่อย และในวันนี้ตนเองได้เดินทางมาให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนสน.บางนาซึ่งวันนี้เพิ่งทราบจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าไม่ได้เป็นเศษปูนจากการทางพิเศษที่หล่นลงมาใส่รถแต่เป็นการกระทำของคนตนก็รู้สึกเบาใจมากขึ้นเพราะหากเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามและจับกุมมาได้ก็จบ และจากที่เห็นคลิปวงจรปิดขณะก่อเหตุเห็นได้ว่าผู้ก่อเหตุตั้งใจปาใส่รถยนต์ของตน แต่ตนเองก็มองว่าหากเจอตัวผู้ก่อเหตุ ก็คงไม่ได้จะถามอะไรเพราะมองว่าผู้ก่อเหตุอาจจะป่วย และให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการดำเนินการดีกว่า เบื้องต้นหลังจากรับแจ้งความพนักงานสอบสวนประสานฝ่ายสืบสวนสน.บางนาลงพื้นที่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่ามีคนร้ายเป็นชายสวมหน้ากากอนามัยได้เดินขึ้นสะพานลอยฝั่งเคหะบางนาปากซอยบางนา ตราด สี่สิบหก โดยถือถุงซึ่งภายในมีก้อนซีเมนต์ จากนั้นชายคนดังกล่าวได้ใช้มือหยิบก้อนซีเมนต์แล้วขว้างลงจากสะพานลอยลงมาเป็นเหตุให้โดนกระจกหน้ารถของผู้เสียหาย จากนั้นชายคนดังกล่าวได้หลบหนีไปฝ่ายสืบสวนอยู่ระหว่างติดตามตัวคนร้ายดังกล่าวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป